إلا بيجي 5 ساعات، إلا من الساعة 9:30.
وين كنت يا خالتي؟
في الشفا، في الشفا انهلكنا.
ท่ามกลางชาวปาเลสไตน์หลายพันคนที่อพยพออกจากตอนเหนือของฉนวนกาซาเพื่อไปยังพื้นที่ปลอดภัยในทางตอนใต้ หนึ่งในนั้นมีทารกแรกเกิดอายุเพียง 6 ชั่วโมงรวมอยู่ด้วย เด็กหญิงรายนี้เกิดในโรงพยาบาลอัลชีฟา โรงพยาบาลใหญ่ที่สุดในฉนวนกาซาเมื่อเช้าวันศุกร์ที่ผ่านมา ซึ่งอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนื่องจากเกิดการสู้รบอย่างดุเดือด ระหว่างกองทัพอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในบริเวณโดยรอบโรงพยาบาล คุณยายของทารกแรกเกิดเผยว่าหลานสาวคนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ดื่มนมแม่หรือพักผ่อนร่วมกับผู้เป็นแม่เลยด้วยซ้ำ
ايش مالها يا خالتي هذه؟
انولدت 6:30 الصبح يا خالتي، وطلعنا بعدها الساعة 9، هي وامها ما ارتاحوش والله، رضاعة ما رضعت.
ด้านแดเนียล ฮาการี โฆษกกองทัพอิสราเอลเผยว่า บุคลากรการแพทย์ของโรงพยาบาลอัลชีฟาขอความช่วยเหลือในการอพยพทารก 37 คน ออกจากแผนกกุมารเวชศาสตร์ ไปยังโรงพยาบาลอื่นที่ปลอดภัยกว่า พร้อมปฏิเสธการรายงานของสื่อจากทั้งในและต่างประเทศที่ระบุว่าอิสราเอลกำลังรุกคืบโรงพยาบาลอัลชีฟาด้วยการทิ้งระเบิดโจมตีพื้นที่โดยรอบอย่างหนักว่าไม่เป็นความจริง และอิสราเอลยังคงเชื่อมั่นว่าโรงพยาบาลแห่งนี้คือฐานที่มั่นของกลุ่มฮามาส